โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ในรายการ Thanawat_Thai นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันใน อี พี ที่หนึ่งนะฮะ โอ้ ได้ขวานหินมาซะด้วย ขุดให้หมดสิครับรออะไร มาอันดับแรกเราต้องขุดไม้กันก่อนสินะ โอเค ผมจะตัดต่อดีไหมคลิปนี้ อืม มัน มัน มันน่าคิดดีนะ ความขี้เกียจมันก็ครอบงำอะ เดี๋ยวขอตัดไม้ให้ครบสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลงแบบ เหมืองข้างกัน เมื่อกี้เหมือนจะเห็นเหมืองเนาะ อุ้ยเรวีเลยแหละ อืม มีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยแหลก อันนี้ผมไม่ได้เล่นในคอมนะคุณผู้ชม ผมเล่นในโทรศัพท์นะ ขอโทษด้วยนะที่เราหายไปกับช่องนี้ไป นานมากเลย เป็น โอ้โห ก็ตั้งแต่ผมสมัยเด็กๆอะ จนตอนนี้ผมโตแล้วนะ ทำงานทำอะไรเรียบร้อย อุ้ย เจอเหล็กด้วย เดี๋ยวเรามาขุดเหล็กกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ขอขุดถ่านก่อน เราใช้ pickaxe ไม้ให้เป็นประโยชน์ก่อนนะฮะ ไหนๆก็ได้มาแหละ โอเคมา เดี๋ยวเราครับเตา เดี๋ยวเราครับตัวครับกันเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะฮะ อุ้ย ลืมไปปุ่มขวาใช้ไม่ได้ อืม แต่เราครับ pickaxe ก่อนแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวไปขุดเหล็ก โอเค เดี๋ยวใช้ pickaxe ไอ้ pickaxe ไม้ทำไอ้นี่ก่อนนะ ไอ้ขุดหิน ไอ้ขุด โอ้ยรวนแล้ว ขุดถ่านก่อน โอเค ขอขุดหินสักเล็กน้อยนะฮะ ถ้าใครเคยติดตามผมช่วงแบบ ช่วงแรกๆเลยนะ แต่ แต่ตอนนี้คงไม่มีแบบคนมาดูแล้วแหละ แต่เผื่อ เผื่อพูดเผื่อไปไง เผื่อคนเก่าๆเข้ามาดูไง เมื่อก่อนผมก็แบบยังไงเล่นเกม Minecraft นะ อุ้ยเมื่อก่อนผมทำดีคลิปดีกว่านี้มากเลย เพราะมันมีเวลาไงเมื่อก่อนนะ ตอนช่วงเรียนนะ ตอนนั้นที่ผมทำช่องอยู่ประมาณมหนึ่งมสอง ในนี้มีอะไรอีกไหมเนาะ อู้ creeper มาสิจ้า มาสิจ้า อะไรอะไรอะไร อะไร ลอยเข้าให้เรา โอเค ได้หินมาโดยที่ไม่ต้องขุดนะ จังหวะนี้ มันเฟี้ยวมากเลย มีอะไรอีกไหม อู้ บนหัวเรามีถ่านนะฮะ อย่าทิ้งไปเลยแล้วกัน มา จงมาอยู่ในกระเป๋าฉันซะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาทำเลเหมาะๆกันเนาะ ในการสร้างบ้าน อุ๊ย ดูในแผนที่แล้วเหมือนจะมี เหมือนมันจะมีเออเขาเรียกว่าอะไรวะปราสาทเอ้ยไม่ใช่ปราสาทดิ ประตูเนเธอร์ตรงนี้นะฮะไม่แน่ไม่แน่ ขอไปเบิ่งก่อน อุ้ยเจ้าแก่ จะรอดไปเลย ช่องแรกขอทารุณกรรมสัตว์นิดนึงนะฮะคุณผู้ชม โอเคสองตัวละนี่ไง ดังคาดนะฮะไม่ผิดคาดเลย แต่ประตูมันใหญ่เถอะวะทองอยู่ข้างบน ดูสิอู้เกือบดูในกล่องมีอะไรมั่ง ขอเช็คแว่นหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ชุดเกราะมีแอปเปิลทองโอเคแค่นี้เนี่ย โอ้เจ็บ เดี๋ยวที่เหลือเขาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เมื่อเหมือนจะตรงนี้จะเป็นเกาะนะคุณผู้ชม ดูในแผนที่แล้วอุ้ยของชอบเลยสิ่งนี้ถ้าเป็นเกาะแล้วก็ ไม่สร้างบ้านตรงไหนดี วิ่งสำรวจไปทั่วก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวหาเรากิน ขนมปังสักนิดนึงนะฮะ ว้าวข้างหน้ามี sugar cane ด้วย เก็บสักนิดนึงนะฮะ อุ้ยเหมือนมันจะเป็นเกาะยิบย่อยมากเลยนะผู้ชมตอนนี้ ตัดไม้เพิ่มสักนิดหน่อย เราจะสำรวจแผนที่สักหน่อยดีไหมหรือว่าเดี๋ยวเขาสำรวจดี โอ้ตรงนี้เกาะน่าอยู่อ่ะ โอ้มันเป็นเกาะศูนย์กลางเลยตรงนี้ เหมือนเหมือนนะนะ เราจะยังไงดีเราจะไปอยู่ดีไหม ขอข้ามไปอยู่แล้วกัน ขอข้ามไปดูเล็กๆน้อยนะอุ้ย เอาละ คุณผู้ชมเหมือนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ใต้ล่างเหมือนจะมีปราสาทสักนิดนึงนะฮะตรงนั้น เพราะฉะนั้นอย่ารีรอที่จะสำรวจเพราะเราเป็นนักสำรวจไงล่ะ ว่าทำไมแต่ทำไมตรงนี้ก็เหมาะเหมาะเหมือนกันนะโอ้ยดีนะเป็นน้ำมันก็น่าอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ โอเคเราไปสำรวจก่อนดีข้างล่างมีอะไรบ้างผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ มันต้องขุดใช่ไหมตรงนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันขอไปเอาอากาศก่อน โอเค อุ้ยนี่ไงกล่อง นั่น ลืมไปปุ่มขวาใช้ไม่ได้ มีแล้วมั้งวะเนี่ย รูปเอาอากาศสักเล็กน้อยนะฮะ ทองถ่านถ่านเก็บถ่านมาไว้ มันมีอะไรอยู่ตรงนี้มั้ง ขอใช้งานผิดประเภทสักเล็กน้อยนะฮะ แล้วต้องขุดคุยสักหน่อยนะเพื่อความแบบยังไงอะ เราไม่สงสัยอะขี้สงสัยอะ ไม่น่ามีอะ โอ้โดนดูด โอ้ไม่นะฉันมาติดอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคมาเราไปดูข้างนอกกันสักว่ามันมีอะไรมั่ง ตรงนี้มันต้องมีของแน่เลยเนี่ย แต่มันก็ไม่มี โอ้ไม่ประตูฉันใช้ไม่ได้ก็ด้วย โอ้อากาศจะหมด โอ้ตาย มันเป็นอะไรที่เลวร้ายมากเลยคุณผู้ชม ดีนะไม่ใช่โหมด hardcore ไปเราไปตามศพแล้วก่อนเถอะ เมื่อกี้เราวิ่งไปทางไหนทางนี้ เออ วิ่งตรงไป เราวิ่งเลาะไปใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ใช่ เราไปทางไหนวะ ทางนี้ใช่ไหม เวรกรรมลูกผู้ชมผมไม่ได้จำทางด้วยสึกติบุสึกรู้แต่แผนที่ โอ้ไม่นะ มันไปทางไหน มันต้องย้อนกลับไปใช่ไหม ไม่นะอย่าหลงทางนะ ถือว่าฉันขออะไรต้นเอ้ย มึงอย่าหลงนะเฮ้ย มึงอย่าหลงนะ เมื่อกี้เราวิ่งไปทางไหนวะคุณผู้ชมทางนี้ใช่ไหม น่าจะทางนี้แหละ เหมือนมันจะค่ำแล้ว มันจะค่ำแล้ว เราต้องรีบไปหาของแล้วก่อน เราวิ่งมาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม ทางนี้ ไม่ใช่ โอ้โห เจอโคตรถ้ำเลยทางนี้ ไม่นะ ของเราอยู่ทางไหนคุณผู้ชม จะบอกนะแบบแรกต้องเริ่มแบบทุรนทุรายมากเลยเนี่ย ไม่นะ ต้องทะลุอีกฝั่งหนึ่งเกาะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะ โอ้ข้างหน้าคืออะไรเนี่ย ว้าว แต่ก่อนอื่นไป <coughs> เราต้องหาของกันแล้วเจอ เฮ้ยน่าจะตรงนี้แน่เลย ว่าใช่แน่เลยตรงเนี้ย ตาเอ๋ นี่ไงของฉัน ดีนะของยังอยู่ โอ้ my god ฉันรักนายมาก แต่ก่อนอื่นก่อนใดเราต้องคราฟเตียงนอนก่อนเลยนะผู้ชม ตรงนี้มันไม่น่ามีหายแล้ว ว่าแต่ของที่ฉันเข้าไปอยู่ข้างล่างบ้างไหมเนี่ย โอ้ ซอมบี้มันเกิดแล้ว เว้ยนะ มันก็เกิดกันไวเกิน โอเค เราจะไปเตรียมของก่อนเลย นี่ออกไปนี่ออกไป นี่เข้ามา นี่เข้ามา ไป let's go วิ่งขึ้นมา ครับเตียงนอน เตียงนอนเลยพี่ ยังไม่ได้คาบไม้เลย เดี๋ยวคาบไม้ก่อนครับไม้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  โอเค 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 อย่านี่ซอมบี้ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ครับเตียงนอนเตียงนอน โอ้โห เมาก็ค้างอีก โอ้ชีวิต เราต้องนอน ต้องรีบนอน ต้องรีบนอน เชิบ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  พวกผมไม่ทันกูหรอก ตกลุงสาง นี่ไง ไอ้ควาย ไอ้พวกโง่ โอเค ตรงนี้เรามีถ้ำนะครับคุณผู้ชม เรามาหาพื้นที่สร้างบ้านกันก่อนเลย แถวนี้เนี่ยมันน่าอยู่นะ เดี๋ยวขอแผนที่มาดูก่อน เออแผนที่หาย อ๋อนี่ไง มองกันไกลไปนิดนึงนะฮะ โอเค เราจะอยู่ตรงไหนดี อุ้ยสุด็อก ขอไปฆ่า skeleton ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ เหมือนผมจะเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ ไปอยู่ไหนแล้ว skeleton อย่าบอกว่ามึงหายตัวไปแล้วอะ ไม่นะ ไอ้พวกนี้มันมีคาถานินจาแน่เลยแหละ มันคิดจะหายมันก็หายตัวไปเลย อืม จากการสำรวจแล้วตรงนี้มันยังไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่นะฮะ เราก็เป็นตัวเลือกก่อนสักตัวเลือกหนึ่ง ไม่นะขวานฉันก็พังแล้ว ต้องคาบขวานก่อน โอเค ขอเอาไปสำรวจอีกสักเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชม โคตรสงสัยเลยมันเกาะมันต้องกว้างกว่านี้ดิ อันนี้มันน่าจะเป็นเกาะแบบเกาะใหญ่นะฮะ แต่มันก็ไม่ มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่มันก็ใหญ่อยู่ดี อะไรกูวะเนี่ย เกาะตรงกลางนี่มันน่าอยู่อ่ะ แต่ขอไปสำรวจอีกฝั่งก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อมันมีอะไรน่าสนใจกว่านี้ เป็นทอง มันตายไปใต้วัว โอเค เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวลืมละ ไม่ได้เล่นมานาน Achievement Get เออ พูดดัจจริตนิดนึงนะคุณผู้ชม ภาษาอังกฤษนิดนึงนะฮะ โอเค มันไม่มีเกาะตรงนี้เพิ่มแหละ แต่มันต้องเฉียงไปสักนิดนึงถึงเจอเกาะ ซึ่งตอนนี้ฉันก็หิวมากแล้ว เออ เตาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเนาะ ขอไปสำรวจอีกสักเล็กน้อยหนึ่ง ข้างหน้ามันน่าสนใจมากเลยนะจอส ซึ่งเรายังไม่สนใจดีกว่า ขอไปอยู่ตรงเกาะเราก่อนดีกว่า เกาะสุทันษา ตรงกลางนู่นแล้วกันเนาะ เกาะเรา ขอไปตั้งหลักตรงนู้นแล้วกัน เรายังไม่อยากเคลื่อนทัพไปไหนแล้วตอนนี้ ขอตั้งหลักแล้วกัน นั่นแหละ นี่มันจะเป็นเกาะศูนย์กลางของเรานะคุณผู้ชม โอ้พระเจ้า มันช่างรกร้างเหลือเกินเกาะนี้ เราต้องเคลียร์พื้นที่เยอะมากเลยนะเนี่ยเกาะเนี่ย โอเคมา เราจะมาอยู่บนยอดเลยหรือว่าอยู่ตีนๆสักนิดนึง โอเค เราจะมาตั้งหลักกันตรงนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม อืม วางเตียงไว้ตรงนี้ โอเค ขอ save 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 ไปก่อน เผื่อตาย craft มาสักสิบสองอัน แล้วก็ craft พวกมันสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่สักเล็กน้อยนะ โอเค โปเชไปเคลียร์พื้นที่กันตรงนี้ อืม เอาให้เตือนสักนิดนึงแล้วกัน เราจะได้มีพื้นที่สักหน่อยนะ ไว้ใช้สอย โอเค วางบล็อกเพิ่มสักนิดนึงนะฮะ โอ้ยกัด โอเค เนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะไปเล่นรอบนอกอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ ตรงนี้ มา รอบนอกผมอาจจะไปเคลียร์พื้นที่แบบให้มันโล่งแบบโล่งเตียนไปเลยตรงนี้ เพราะว่าเราจะเล่นแบบเป็นเป็นแบบ อี พี อี พี ไปด้วยกันเนาะ ไม่อยากทำคลิปรายวันอะขี้เกียจอะ อืม โอเค ขุดกันไป ขุดกันไป เอาให้มันเตียนเลย เจอ เจอ งั้นก็ไป โอเค ได้พื้นที่ประมาณนี้แล้วเนาะคุณผู้ชม เราจะทำอะไรกับพื้นที่ประมาณนี้ดี ก่อนอื่นขอทำขอวางเตาเผาก่อนแล้วกันเนาะ มา เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นรอบนอกอีกทีนึงแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม บ๊ายบาย